สวีรัตสวัสดีครับพี่น้องครับ แมวล่ามาแล้วครับนี่มาแล้ว
แมวล่าแมวล่าสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ครับสดๆ
มาแล้วมาแล้ว
นะครับเฮามาวัดตัว
วัดไทยค่ะวัดทางไหนนอนนี่เนาะ
เออ วัดโนนอ้อมแก้ว
วัดโนน
วัดโนนอ้อมแก้วหนึ่งในสี่วัดของบ้านแพง
โอ้วัด
มาเยี่ยมชม สถานที่กราบไหว้สถานที่เคารพอืม
หนึ่งใน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งในจุดที่ต้องมา
อืม
ครับ
ถ้าไม่ถ้ามาบ้านแพงไม่มาวัดโนนอ้อมแก้วแสดงว่าไม่ถึงบ้านแพง
ครับมีหมองไหม
สักการะบูชา
แมนครับ
มีบึงอ้อม
มีให้หลายอย่างให้เบิงสัตว์สามาทิง
นี่ แม่น แม่นถูกต้อง
น้องน้ำ
หน้องน้ำอ้อมวัด
บรรยากาศดีดี
เป็นเกาะตัว
อืม
ไปเป็นเกาะกลาง
จ้า
ครับ
เกาะกลาง
จังสี่เลยพี่น้อง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ แล้วก็เอาเดี๋ยวสิพาแฟนคลับไปเยี่ยมชมนะครับ มีอหย่างแน่ว่ามีสัตว์สาวาสิ่งบ่
ครับ หลายอย่าง
เออ
เออ
หลายอย่าง
หลายอย่าง
ที่หลายคนบ่ทันได้เห็นไงเป็นอย่างก็บ่ทันได้เห็นแม่นบ่
แมน
บ่ครับบ่
ยายเวอร์ก็บ่ทันได้เห็น
แนวแปลกๆก็มี
แม่นเดี๋ยวสิพาไปเมืองไปสิพาไปเยี่ยมยามพี่น้องยายแหลม
จ้ะ
อุ้ยมาแต่ไส
แม่นเอา ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เออ
ฮะ
ผู้ใดพ่อใหญ่แหลมพี่น้องหาหาบ่ได้ดอกย่ำนี่
ผู้ใด
เออนั่นล่ะมามามาสิพาไปเมือง <laughs> ไปไปหาพี่น้องยายแหลมครับ
หาเว้าไหลพี่น้องยายแหลมจังได
มา
พอคือไปอยู่ในหันพอออก
ใครอยู่บางคนนะ
โอ้
มาเลย
โอ้
งะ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 
โอ้ นั่นนั่นนั่น
อืมอืม
งะพุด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 
นั่น
แม่นบ่แม่นหยองสิบ่
แค่นี้
พ่อใหญ่แหลม
ออกมาเลย
พ่อใหญ่แหลมจับฝังเจ้าเข้าไปอยู่ในหัน
เอาคือว่ามาล้างบังไฟ คือว่าคือไปอยู่ในหัน
เจ้าคือเข้าไปอยู่ในหันพ่อใหญ่แหลม
โอ้ยออกมาไหมพอพอ
บ่แม่นบ่แม่น
โอ
นี่ยัง
้
บ่แม่นแล้วบ่เออบ่เหอ
บอก
อืม
นี่อะไรอื่นอีกอะไร
เอาขึ้นมาอยู่หลังไข่วะเนี่ยเอา
เอ้าจังหวะคนติดใจเนี่ย
โอ้ นี่เสยเลย
มันมาคนรอ
เออ
โอ
อย่าไปแย่มั้น
อยู่บ้านโนนอ้อมแก้วครับ อยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอกุสุมพิสัยอุ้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 ยเอาเอา
เอาพอ
ชะนีตัวนี่
เออ
นี่แหละเขาว่าชะนีห้อยโหน
บอกมึงเร็วมั้ย บอกมึงเร็วอย่ามาใกล้
โอ้เจนี่ห้องจะได้ก่อน
ชะนีนี่ห้อง
มึงอย่าไปใกล้
หัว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 
ป้าพอดีมือออกมามาหันไหม
มือยาวดิอย่าไปไกลเด้อเพิ่นสิเดจับเอานั่นดิ
โอ้ย
อ่า
เพิ่นสิเดจับเอากล้องดิ
หมาอะไร
หมากะมึนมึน
เออ
ยายเอ้ยอย่าไปยืนใกล้เด้อ
อื
เพิ่นสิเดจับเอาเด้บัดสิหลอดฟองลิตรเข้าไปหันบ่
ม
เหี่ยวอีก
ไหว
หามังยากได้ยายเวอร์
นี่
แม่นหามังยาก
แม่นอยู่นี่นี่แต่หัวก็เห็นอยู่นี่สองตัว
น้ำมึงอยากน้ำมึงอยาก
ชะนีนี่หาเบิ่งยากคันลิงหาเบิ่งง่ายอยู่
เออ
อ
คนแนวนั่งดำ
เออ
ืม
นั่งห่างไฟอยู่
เห็นซุมื้อ
แสดงว่าเพิ่นสิมีใบเบิดอนุญาตอนุหยังเรียบร้อยเด้เนาะเพิ่นจังเลี้ยงได้เด้นี่เนาะ
ว้ายต้องมีแล้วเนาะ
เพราะว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์ถูกต้องตามกฎหมายและประเพณีตัวหนึ่งบ่อยู่ซื่อๆจักเที่ย
เอาล่ะ หอยโหนโอ้บ่อยู่สิโอ้โอ้นั่นโอ้
โอ้ บ่มีไงติ
เออ
ทุนหงอคง มักกูบา
ตัวอะไรที่ว่า
อืม
อันนี้สิแม่นตัวแม่ ตัวดำๆนี่มันตัวเถิก
อ่า
น่ะ
ของใจอีก
เอา
นกยุงก็มีเด้
เอาเอาเอานกยุง
นกยุงไก่หยังก็มีเด้
ฉันบอกไปใกล้ดอกค่ะ
ไปะ
เฮ้ย
ไปหยังก็ว่าสั่น
เอามันสิเป็นไข้เลือดออก
เกี่ยวหยังกัน
นกยุง
คนละอย่าง
นกกับยุงมันสิ
คนละ
โอ้ย
ส่วนกัน
ใช่ดัน
อืม
เออ
โอ้เลียแหลบแหลบ
เมียวเมียวเฮ้ย
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เดี๋ยวยันยันด้วยค่ะ
ใหญ่สุดเขาไปอยู่ในจะหาหน้าที่เป็นจั่งใด
โอ้โห
ว้ายมุนเอเล่แล้ว
ยัน
สำคัญสมบ่
มุนเอเล่เลยแล้วล่ะ
อ่า
ยะ
เข้าไปลิงแม่นังกระท่องเท่าแล้ว
เอาคือวางสั่น
ว้าย ใหญ่เชิงลิงเนาะ
สนี่สนี่
เออสนีสนี
อ๋อ
อ่ะคนโซ่หำอ่ะ
โอ้ตัวผู้ชายนี่สิ
เออ
บ่เว้ยบ่ล่ะ
เพิ่นก็จะเสียให้ฮู้จักว่านั่นเมียกูเด้อก็สิให้ฮู้จักกันตอน
บ่อยู่กับที่จักเที่ย
อ้างดิอ้างดิ
อ่า
อ้างดิ
นี่อะนี่อะก็สิม่วนของเพิ่นนี่เนาะ
เออ
อืม
โอ้ยก็สินอนล่ะ
สินอนตัว
ก็สิมียามนอนเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
อันนี้มองว่ายันนะ
เอ้ยตามตามตาม ตามเออ
โอ้อาหารเพิ่นพุ่นทุกพุ่นเมื่อกี้พระเพิ่นเอามาให้โอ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 ้
เออ
เอาไปแล้ว
เมียว
นกแก้ว
เมียว
อืมบักม่วงบักแอปเปิ้ล
เออคนเอามาไว้ให้กันกิน
อืม
เออ
เอามึงไปยังมากก็คือเจ้าเด้
โอ้ เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมากกันน่ะคือคนเด้ค่ะ พี่น้อง มีดัง มีหู มีปาก มีลิ้นมีแขว
สูสูกินน้ำได้อะไรสู
กะย้อนเขาเจ้าว่าพัฒนาการของคนนี่มันมาจากลิงบัดได้แท้มัน
อืม
กะย้อนพญาแหลมเราคือ
เอา
พูดนี่บอกไปได้ก็โง่ไปหาแต่พญาแหลมเบิ่งเด้อมือก็มือก็เป็นคล้ายๆกัน
อืม
คล้ายๆคือคนนี่เนาะ
เอากินบักม่วงแล้วมันควรหนาได้ไงอย่าไปใกล้ มันสิดึงเขากรงเลย
ไก่ดำเออไก่ดำ
อืม
ไก่ดำมันดำฮอดดูไก่ชุ่มเนี่ย
โอ
คันดำดำมันสิดำฮอดดูเขาจะว่าเป็นยา
้ มีอันนกยุงเลยพุ่นน่ะป่ะพาไปนกยุงเพีย
นี่ใช่ละนุ่งยุ่ง เอาปากกายางใส่ขยามยานเพิ่นดึง
โอ้อยู่ในกรง
เนี่ยเสือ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 
เห็นไหมมีมือพร้อมเลย
เดมือความสิสินั่นเล็บยันเล็บพระเจ้ากวน
อืม
ตึงโจ๊ะตึงตึงตึงแช่ตึงแช่ตึงแช่ตึงตึงแช่ตึงแช่
พุ่นน่ะมีหอดหมาพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
เออต่อหัก
เอ้ยกูก็ได้
ผมจะควบหลาย
อืม
มันมามาเสียมา
อ้วนหลาย
ผมบอก
มึงมีเกี่ยวกู
ไป
เนี่ย นี่เยอะเห็นบ่นี่อืม
นกยูงรำเพน ตัวนี้สิมันตัวเถิกนี่
คือเมืองออก
เอามันหางงามดิค่ะ
อืม
ตัวเถิกนี่สิหางงาม เวลา เวลาต้องอัน
กลางกลาง
บอกง่ายๆว่าผสมพันธุ์มันก็สิกลางหางออกโซ่สาวตัว
อ่า
ไก่นี่ก็มีด้วยเนี่ย
ผู้สาวก็สิเกิดความมัก
อ่าอันนั้นไก่ยังคือตุปูติปีดีเลย
ไก่อัน ไก่อันพันธุ์อันบามา
ไก่แฉะ
นี่
ไก่บามาตัวน่ะ
ไก่แฉะ
มันคือไงเป็นตาย่านแท้
มันไก่แก่
บ่แม่นเขาเอิ้นไก่
ไก่แก่
โอ้
บา
เอาบ่เป็นนกนกตัวนี้ไหมบ่แม่นไก่บ่แม่นตัวนี้
ไก่เดียวอ่ะ เอ้า
นี่ไหมนี่ไหม
ไก่
เป็นสีเป็นสีเหลืองๆนี่
เออ อันนี้นกอันนี้จะมาคือจังขนไก่ซุ่มใส่สูทเฮาแท้
อืม
เออ
บอกนุกได้เอาเรียน
จะมาคือแท้คนนั่นที่สุดหางเคียงเนาะนกอันนี้เนาะ
เอา
เอาอันนี้นี่นี่มันคือตาหักเห็นไหม
อันนี้บะอันนี้บามาตัวน่ะไก่พันธุ์บามา
โอ้
อุ้ยยังไง
ไก่
เอาคือเป็นเกาแถไก่นี่
ไก่พันธุ์
เป็นเกาเป็นหมองมองๆจังไดบุ
ไก่สวยงามตัวนี้
คือจังไก่ห้างนี่ล่ะ
ไก่เลี้ยง
พี่อะไรกู
ตัวคือโจ
คือไก่ห้างนี่แหม
มีชีวิตอยู่นี่ก็ได้
เอาบ่แม่นคือจังมันห้างละซ่อมบ่ทันได้แล้วนี่แหม
เอิ้นมาดูไงเอิ้นมาดูมามาสัมภาษณ์ใกล้ๆดู
กุ๊ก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 
อ๋อ
บ่มาดอกต้องมานี่มานี่ท่าน
โอ้แต่ว่าตัวตัวใหญ่มันก็ผัดเป็นตะเบิงอยู่อ่ะ
อืม
อ่า
คือจังไก่ชนเผาแท้
อืมนี่ไหมนี่ไหมตัวดำๆไหม
เออหัวหน้าเผ่าเด้นั่นไก่
เอา
ไก่มาหา
ไก่ไก่มานี่ไก่
เอา
มาหามาหาเวอร์ได้ไก่
คือจะเอิ้นง่ายแท้
เอา
ต้มแซ่บบ่นอนนี่เนาะ
พอมาครับไปเลย เออโอ๊ยเห็นคนละหาว
ต้มแซ่บบ่นอน
อ่ะมันอยู่ที่
หืม
แพง
ผงชูรสและฝีมือตัว
ฮะ
มันอยู่ที่ผงชูรสและฝีมือ
ซ้ำนี่ก็สามสี่พันเหรอตัวหนึ่งอะ
โอ้ว่าซั่น
ฮะ
ซ้ำนี่ก็สามสี่พันเหรอ
อ่ะมันแพงกว่านั้นติ
ซื้อเคยซื้อมาเลี้ยงอยู่ ตัวน้อยกับตัวละร้อยสองร้อยกว่าละตัวน้อยๆ
เนี่ย
เออ
ถ้าเลี้ยงไว้เฮ็ดอิหยังคะเนี่ย
ยังจะเบิ้งอะไรสวยงาม
บอยมันใส่กางเกงไหมเว้ย
เนาะคือยังอันไก่ใส่เสียผ้าได้คือจังไก่ประเทศเมียงหนาวนี่แหม
อืม
อืม
เออขึ้นมักบ่ไงเป็นตาย่านขึ้นมักอยากได้เป็นลูกเป็นเมียบ่
นั่นน่ะ อืม
โอ้ยอย่างขนหลายว่ะ
เอา
เออว่ะ
ไป
นั่นน่ะ
มันก็เคยเห็นคือกันได้นี่กันนะ
คือเคยเห็น
โอ
คือกัน
้
ว่าแม่นนั่นเจ้าของแปลกแล้วยังมีแนวแปลกไปกว่าเจ้าของอีกอยู่
อ่า
ตัวอะไร
โอ้หน้าหุ่นไก่
ห่านหมอลำ
หืม
อยู่วัดมีห่านหมอลำให้พร้อมเลย
แม่มาลำพี่จะบ่ได้เฮา
ไว้ห่านหมอลำสมัยเก่าสิเป็นจังซี่เด้
อืม
ตามกามมาศาสตร์สีเขียว
ภาษา ล็อกนี่เขาเจะสิใช้ภาษานะ
นี่แหละหมอลำสมัยเก่าเลยเวทีหมอลำสมัยเก่านี่
ล็อกนี่เขาเจะสิใช้ภาษาใช้ผ่าลูกตั้งใช้ผ่าลูกตั้งนี่ไล่ออกมาไล่ออกมาเรื่อยๆ
สมัยตะกี้มันที่เป็น
ข้างหน้าเขาเจะก็สิมีลิผามันริ้วอีกได้แบบนี้
สมัยได้ไงเลยคือว่าคุณเจ้าของเกิดโดนแท้
ริ้วเข้าไปริ้วเข้าไปริ้วเข้าไป
เออท่านพอดีครับ
ข้างในนี่สิสามริ้วว่าซั่นเถาะ
โอ้ อื
สมัยนี้
ริ้วริ้วที่สีข้างหน้านี่สิเป็นชื่อคณะเนี่ย
ม อืม
เนี่ยเขาจะสิริ้วริ้วริ้วเข้าไป
ไฟ
แล้วมันก็
ไฟนี่รอยังก็
มีหอดนกเตะ
บักคำมาไหม
ไฟนี่ไฟหลอดทำงัว
อ่า บักคำงัวบักคำงัว
เออ
แจ้จ๋า
โอ้
แจ้จ๋า
โบหวานน้ำเยอะเวอร์ดีตัวนี้
แจ้จ๋าสิมีโศกไหม จะมีโชคไหมแจ้จ๋าแจ้จ๋า
เสย
บ่ว่าบ่ว่าว่ะย้ำใดกันย้ำใดเวอร์สิได้เงินหาพัน
เสย อ่า เฮ้ย
ว้ายมืออื่นนั่นวะ แกเออมาสองเทียแล้วให้ได้เด้อ
แก้ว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 
เอาแก้วมันเป็นเป็ดเทพ
อืม
แก้ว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 จะขี่ที่หัวนกหัวขวนเนาะนกหัวขวน
มันคือเครียดแท้ๆ
โอ้ยเฮ้ยมันบอกเป็นแท้
โอ้ย
อ
แก้วจ๋าบอกได้คำเดียวนี่
ืม
ไว้แต่เห็นนั่นไว้แต่เห็นเขาเขาวัดมาสิได้จังว่าบินมัดลัดหนาเลย
อืม
เพิ่นก็สิว่าสีสุดคือสีเพิ่นให้ได้บุแก้ว
แก้วจ๋า
ยายเป็นแต่ย่านสิได้เมียบ่
เสยเสย
เฮ้ย
บ่ได้ดอกเนี่ย
รู้เรื่องอีก
เสย
มันบ่ตอบ
รู้เรื่องอีก
เออ
รู้เรื่องอีก
เออ เอามาแกะป้าแกยังมาบินขึ้นไปอยู่สูงแท้
นี่แหละครับร่มเย็นดีครับ มันโนนอ้อมแก้วครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมากับมาแวะหามาแวะ มากราบไหว้
องค์พระ
นะครับ
เจดีย์
มากราบไหว้องค์พระใหญ่ได้ครับนี่พระพิรุณ พุทธมงคลมหาบพิตรหรือบันแพงสิว่าหลวงปู่ใหญ่ซึ่งตอนนี้ครับทางวัดก็กำลังสร้างเจดีย์คือกันครับนี่บ้านแพงนี่สิมีสี่วัดครับ วัดใต้ชัยมงคล วัดโนนออมแก้ว วัดกลางชัยประสิทธิ์แล้วก็วัดป่าสามัคคีถ้ำครับ เห็นแล้วครับ สาธุเนี่ยเปิดวงปิดวงกติมา ขอพรขอบารมีเห็นแล้วครับน้ำองค์ปูไงนี่แหละเนี่ยพระพิรุณ พุทธมหา มงคลบพิตรก็สร้างเมื่อปี 2522 ครับนี่ สาธุ ตอนนี้กำลังสร้างเจดีย์ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมสร้างก็บริจาคกันเข้ามาได้ครับนี่ไทยถามหนุ่มโจเข้ามาได้ครับกำลังสร้างครับ
ใช่ล่ะ
สาธุ
นี่เป็นตายานด้วยใช่ล่ะ
ธุสาธุ เมื่อยตกรถมาหันไหมเงี้ยเป็นตาญาติยังวะตกรถดังเอียบรถ
โอ้ย จะได้จังว่าดังเอฟโหลดวันนี้ไหม
อืม
มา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 ไหว้พระ
อืม เอาไหวพระขอพรเพิ่น
ไม่เกิด เกิดชาติหน้าสันใดก็สิได้พ่อกันตัว
อ่า
ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันได้ไหว้พระ
เออ ได้เป็นครูขันครูข้องกันตัวไป
อ่า มา
เออเอา
เอาตั้งมกตั้งใจ
อืม
ตั้งนะโมสามจบ
ขอพรตัว
นะโมครับ
เด้อโอ้ยให้
อ่า
ผู้ขาด
เด้อกู
รอดพ้นจาก
จาก
โรคภัยไข้เจ็บพยันอันตราย
โรค โรค โรคโควิด
อืม
เออแล้วก็อธิษฐานให้
หายออกไป
ประเทศไทย กลับมาเป็นคือเก่าให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบ่ดีเฝ้าช่วงเฝ้าหาย
แม่น
เออให้ผู้ขาได้ไปลองไปร่ำไปไหว้พี่น้องแฟนคลับอ่ะ
แม่นอยากอยากอยากทำงานเหรอ
เออให้ลำลำรวยๆให้มีแต่ความสุขนะปูเด้อสาธุ
สาธุ โอ้ย
อืม
บ่เจ็บบ่ไข้
โอ้ยป้าเจดีย์เจดีย์บอกยังอลังการเลยโอ้ย
เออเข้าเจ้าเฮ็ดได้เลยอยู่นะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วจะมากันแล้วทับตัวนี้บรรยากาศดีไรพี่น้องบรรยากาศนี่เย็นสวยสวย
เดี๋ยวนี้แม่ฮ้อน นั่งฮ้อน
เอามาหันมากับหัวกระบดเนาะแดดก็ได้
ปะน้ำหายายแหลมตัว
เอ้าอันนี้ว่ามันเป็น
คือว่ามาลอยจุดบังไฟท่านไหนบ่เนี่ย
จัก
เป็นหินผมได้นี่
จากไม่ไม่เรากลายเป็นหิน
จากไม่
เออ
แสดงว่าสิได้
หลายร้อยปีเท่านั้น
เนี่ยไม่แล้วก็มา
อยู่โดนก็เลยกลายเป็นหิน
เขาเอิ้นฟอสซิล
ฟอสซิลนี่มันซากสัตว์
อันนี้มันเป็นหยังซิวนี่
อืมไปะสิพาไปน้ำหายายแหลมคือว่าเราไม่เอาบังไฟมาลอยจุด
เอ้ายังคลองใจอีกอยู่ติเดี๋ยวนี้อั่นพ่อใหญ่แหลมบ่ทันได้แล้วติเลี้ยงบังไฟอ่ะ
อ่า เดี๋ยวยินแต่ว่าสลับไปหายายหนุ่ยไว้
เพราะว่า เพราะว่าบั้งไฟเพิ่นหัวเสียบครับว่านี่
โอ้คนเคยได้ตกตมเลย
คนก็เลยตกตมครับ
เออ
อ่าไปสิพาไป
มันจะขึ้นอีกว่าละมื้อนี้
อืม
เพิ่นเพิ่นของใจ
ก็ได้
เพิ่นอยากแก้มือ
ไป
เออ
เพิ่นของใจ
เฮาไปนำหา
ไปทางใดล่ะคะ
ของน้ำหา.